นี่คือภาพเหตุการณ์ปะทะในฐานทหารMyanmar ริมแม่น้ำสาละวิน บ้านแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งกองทัพกะเหรี่ยง KNU และ KNLA นำกำลังพร้อมอาวุธครบมือ บุกโจมตีฐานทหารแห่งนี้ เมื่อช่วงเช้าตรู่วันที่ 27 เมษายน 2564 ดีเดย์ปฏิบัติการตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา ถือเป็นการเปิดฉากโจมตียึดฐานทหารMyanmar อีกครั้ง ภายหลังครบรอบ 1 เดือน วันเสียงปืนแตก ที่กองทัพกะเหรี่ยง KNU KNLA เปิดฉากโจมตีและยึดฐานทหารMyanmar ในเขตกองพลน้อยที่ 5 รัฐกะเหรี่ยง ฐานทหารMyanmar แห่งนี้เป็นฐานที่มั่นแห่งหนึ่งของกองพันทหารเคลื่อนที่เร็วที่ 340 ตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ และที่ผ่านมาเปิดฉากยิงเรือทุกลำที่แล่นผ่านตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2564 ก่อนได้ข้อสรุปในวันที่ 24 เมษายน 2564 ว่าทหารMyanmar จะหยุดยิงเรือ แลกกับการส่งเสบียงให้ทหารในฐานนี้ หลังเริ่มขาดเสบียงจากทหารรบพิเศษ KNU ตรึงกำลังปิดเส้นทางลำเลียงอาหาร ตามแผนยุทธวิธีตัดทอนกำลังข้าศึก ก่อนเลือกเปิดยุทธการสาละวินในวันครบรอบ 1 เดือน วันเสียงปืนแตก ในสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยง 2021 เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ เวลา 5 นาฬิกาเช้าตรู่วันที่ 27 เมษายน 2564 ทหารกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง Karen National Union หรือ KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง Karen National Liberation Army KNLA กองพลที่ 5 ในรัฐกะเหรี่ยง บูรณาการกำลังร่วมพร้อมอาวุธสงครามครบมือ ทั้งอาวุธหนักและอาวุธปืนประจำกาย บุกเข้าโจมตีฐานซอแลทา ซึ่งเป็นฐานที่มั่นแห่งหนึ่งของทหารMyanmar ในสังกัดกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 340 ตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ เหตุปะทะนานกว่า 1 ชั่วโมง ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากโจมตีกันอย่างรุนแรง และเราจะเห็นภาพทหารMyanmar หลังเพลี่ยงพล้ำได้พยายามวิ่งลงมาที่ท่าน้ำริมแม่น้ำสาละวิน เพื่อทิ้งฐานหลบหนี และบางนายตัดสินใจวิ่งเข้าไปในพื้นที่ป่าริมแม่น้ำสาละวิน เพื่อเอาตัวรอดจากเหตุปะทะอย่างดุเดือด ภายหลังกองทัพกะเหรี่ยงเข้ายึดฐานทหารMyanmar ริมฝั่งแม่น้ำสาละวินได้แล้ว ก็มีการเผาทำลายทิ้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมแม่น้ำสารวินติดกับชายแดนไทยเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้ราษฎรในหมู่บ้านแม่สามแลบกว่า100คนที่เปิดร้านขายสินค้าตรงข้ามฐานทหารเมียนมา ต้องหลบหนีภัยสู้รบไปรวมตัวกันบริเวณสนามฟุตบอลทางเข้าหมู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 1.5 กิโลเมตร โดยฐานซอแลทาของทหารเมียนมาสังกัดกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 340 มีพันโทกองตานจอเป็นผู้บังคับกองพันมีกำลังประจำฐานที่มั่นประมาณ 45-50 นายซึ่งหลังจากทหารกะเหรี่ยงสามารถเข้ายึดฐานที่มั่นของทหารเมียนมาได้สำเร็จยังไม่ทราบชะตากรรมของทหารราว 50 นายในฐานที่มั่นแห่งนี้ว่าเป็นเช่นไร รวมถึงการสูญเสียกำลังพลของทหารทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้ฐานทหารริมแม่น้ำสารวินฐานนี้เปิดฉากยิงเรือแทบทุกลำที่แล่นผ่านไม่เว้นแม้แต่เรือชาวบ้านของไทยด้วยข้ออ้างเป็นการยิงเตือนป้องกันการเข้ามาซุ่มโจมตีฐานทหารเมียนมาริมแม่น้ำสารวินนำมาสู่การหารือร่วมกันของเจ้าหน้าที่ไทยทหารเมียนมารวมถึงชาวบ้านแม่สามแลบเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2564 ก่อนได้ข้อสรุปร่วมกันว่าทหารเมียนมายอมถอยหยุดยิงเรือชาวบ้าน และกับการยอมส่งเสบียงให้กับทหารเมียนมาในฐานนี้บ้าง ก่อนที่ในเช้าตรู่วันที่ 27 เมษายน 2564 ทหาร KNU และ KNLA ส่วนที่กำลังเปิดฉากเข้าโจมตีฐานทหารเมียนมาหลังส่งรบพิเศษยิงกดดันมานานกว่า 1 สัปดาห์ ตัดเส้นทางลำเลียงอาหารเพื่อเตรียมเปิดปฏิบัติการโดยได้มีการล่องเรือสำรวจฐานที่มั่นแห่งนี้ก่อนวางแผนยุทธการสารวินเปิดฉากโจมตีอีกครั้ง ถือเป็นกลยุทธ์การศึกของกองทัพกะเหรี่ยง KNU และ KNLA ที่เชี่ยวชาญและวางแผนเข้าปฏิบัติการมาเป็นอย่างดี และถือเป็นชัยชนะหนที่2ในรอบ1เดือนในการเข้ายึดฐานทหารเมียนมา ขณะที่เราคงต้องจับตาดูปฏิบัติการเอาคืนของกองทัพเมียนมาหลังต้องสูญเสียฐานทหารอย่างน้อย2แห่งให้กับกองทัพกะเหรี่ยง KNU และ KNLA ขณะที่ฝ่ายไทยต้องเตรียมรับมือหากทหารเมียนมาเอาคืนเปิดฉากโจมตีอาจจะมีประชาชนทะลักเข้ามายังฝั่งไทยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราต้องจับตาดูสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงแบบอย่าคลาดสายตาโดยเฉพาะใกล้ครบกำหนดพักรบ1เดือนในวันที่ 30 เมษายน 2564 ที่กองทัพเมียนมาประกาศพักรบเป็นเวลา 30 วัน